วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ศักดานะครับผมจากผู้ผลิตตัวพาราไวท์แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นคนขี่ม้า เนื่องจากว่าตัวนี้มีคำถามจากลูกค้าเยอะมากว่า
อืม
พาราไวท์กับคนขี่ม้าน้ำเดียวกันไหม
อ่า
แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมจากที่เราเปลี่ยนชื่อไปแล้วตัวนี้
อ่าโอเค ก็หลายคนได้ดูคลิปวิดีโอเลยนะว่าที่เราเปลี่ยนชื่อเพราะอะไร เปลี่ยนเลขทะเบียนเพราะอะไร
ครับ
แต่หลายคนสงสัยว่าน้ำข้างในเหมือนกันไหม ดีตีดีเท่ากันไหม เอาอย่างนี้ ผมแกะให้ดูเลย เออ แกะให้ดูเห็นเห็นไปเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ
บางคนกลัวกลัวว่าจะลดคุณภาพหรือเปล่า
อ่า โอเคโอเค คุณภาพไม่ลดนะขุน แต่ว่าเราบริษัทเพิ่มธาตุสังกะสีเข้าไปอีกนะครับ
เพิ่มไปอีกตัวนึง
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งไม่ได้ลดคุณภาพลงแต่เพิ่มสังกะสีเข้าไปอีก เพื่อจะให้มันเพื่อจะให้มันตอบโจทย์ในพื้นที่ดินลุ่มดินน้ำขังที่นาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
โอเคนะ อ่านี่ดูนะ ผมแกะนี่ครับ
อันนี้อันนี้พาราไวท์นะครับขวดนี้
พาราไว้ครับน้ำเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่พาราไว้ เทให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ให้ขนดม ดมดูกลิ่น ดมดูอะไรด้วย ดมดูดูดูสีด้วยนะครับ อ่า นี่พาราไว้น้ำสีนี้ ดมดูขุนว่าเป็นยังไง เพราะขุนเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
อันนี้พาราไวท์นะครับ
โอเค คราวนี้มาดู คนขี่ม้า จะออกส้มๆหอมๆนะคุณนะ อ่า นะครับ คนขี่ม้า อืม นะครับ เนี่ย แกะให้เห็นเทเห็นไปเลยว่า เอาคุณลองดมดู ดูน้ำดูสี เห็นไหม
น้ำน้ำกลิ่นเดียวกันนะฮะ
อ่าเห็นไหมครับ
อันนี้ของคนขี่ม้า
นะครับ
อย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ลดอะไรเลย ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เพิ่มไปให้ต่างหากก็คือธาตุสังกะสีใส่เข้าไปเห็นไหมครับ
อันนี้ อันนี้พาราไวท์อันนี้คนขี่ม้า
อ่า ครับ นะครับ
น้ำไม่ต่างกันนะฮะ
ไม่เปลี่ยนแปลงสีกลิ่นเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับ คุณซื้อไปใช้เถอะครับ มันดีต่อต้นยางคุณนะครับ ตัวแทนจำหน่ายครับ คุณบอกเขาไปเถอะครับ มันไม่ทำให้คุณเสียชื่อเสียหายนะครับ ผมการันตีได้ว่ามันยกชีวิตของพี่น้องชาวสวนยางให้ลืมตาอ้าปากได้จริง ในช่วงที่ราคาผลผลิตตกต่ำ เพราะนั้นคุณอย่าสงสัย คุณอย่ากลัวนะครับ ซื้อไปใช้ ซื้อไปขาย ซื้อไปแนะนำคนข้างๆบ้าน นะครับ และคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วเขาจะชมคุณ เขาจะรักคุณ เนื่องจากว่าต้นยางเขาสมบูรณ์ขึ้น ต้นยางเขาดีขึ้นจากการใช้พาราไว้นะครับ จากการใช้คนขี่ม้าพาราไว้ของเรา โอเคนะครับ โอเคนะน้องคุณนะชัดเจนนะ
ครับผม วันนี้ก็หลายๆคนคงจะหายข้องใจนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วก็น้ำใหม่ว่าเป็นน้ำตัวใหม่หรือเปล่าอันนี้พี่ศักดาบอกแล้วนะครับว่าเป็นน้ำเดียวกัน
อ่า อืม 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 ครับ แล้วทำให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ
คุณภาพ ใช่คุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อืม
เราเพิ่มสังกะสีไปให้หนึ่งตัว
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ